ความรวยเงินนะคะ วันนี้นะคลิปนี้นะคะ เราหยุดไล่ล่าเงินกัน ยังไงรู้สึกรวยค่ะ มีเงินบาทหนึ่งกับ10,000รวย วันนี้มีเงินหาเงินได้100กับ100,000รวย วันนี้มีเงินหรือหาเงินได้นะคะ20 บาทกับ 2,000 รวย วันนี้หาเงินได้แม้กระทั่งบาทเดียวรวย การเงินคีย์หลักๆ คืออยู่ข้างในเราจิตใจเราต้องอิ่มรวยอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่จำนวนเงินจริง ๆ ที่เรามี นี่คือเศรษฐีนี่คือความรวยตลอดเวลา แต่เมื่อไรก็ตามนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ได้ตังค์แค่100เดียวเองไอเนี่ยต้องไล่ล่าหาเงินแล้วเพราะอะไรคะพอเรารู้สึกไม่พอใจรู้สึกขาดไม่ได้อิ่มไงเงินเขาจะไม่มาหาคนที่รู้สึกขาด ดังนั้นเมื่อเรารู้สึกขาดหน้าที่เราคืออะไรไล่ล่าตามหาเงินเห็นภาพไหมคะแต่ถ้าเรารู้สึกเต็มแม้กระทั่งเงินเราได้มา 20 บาทหรือ 2,000 หรือ 20 บาทหรือ 200,000 20 บาท 2 ล้านเนี่ยแล้วเรารู้สึกโอ้ขอบคุณมากเลยนะ เงินขอบคุณมากเลยรักเงินรักเงินอย่างเงี้ยค่ะ เงินจะเข้ามาอัตโนมัติที่ของเงินที่หยุดไล่ล่าคือข้างในเรารู้สึกเต็มเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์เงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าเท่ากันไม่ว่า 20 หรือว่า 200,000 20 หรือ 2 ล้านเท่ากันเลย แค่นี้ค่ะ